ลิซ่าไปข่าวไปทั่วโลกกลายเป็นว่าเธอนั้นหิวแสง อยากได้แสงเพิ่ม ปาดโทและคลิปนี้สนับสนุนโดย Biomom Snow โพรไบโอติกพรีเมียม อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ของคุณคิมจองฮุน พี่ชายแท้ๆของคิมจีซูอัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ทานง่ายละลายไว อร่อย สดชื่นเหมือนกินหิมะปาดโทคำโฆษณา มีจุลินทรีย์ที่จำเป็นต่อร่างกายกว่า หมื่นล้านตัว พร้อมโปรไบโอติก สิบเก้า ชนิด และมัลติวิตามินถึง แปด ชนิด ไม่ว่าจะเป็นวิตามินดี บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง อุ้ยพดโพเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเซเลเนียมโฟลิก และไบโอติน ที่มีส่วนช่วยในระบบเผาผลาญพร้อมสร้างภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลลำไส้ให้ปัง burn ดีดี หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Biomom Thailand กราบสวัสดีคนไทยใจลิลี่ทุกคนครับ ผมนายเลชแนลครับลิซ่านั้นไปชมคอนเสิร์ต Taylor Swift นะครับเอาจริงๆเธอก็ไม่เคยประกาศอะไรให้ทราบเลย ว่าเธอนั้นจะไปนะไม่มีการบอกทางโซเชียลมีเดียหรืออะไร แต่ว่าสื่อนั้นเดาถูกเดาแม่นมากอย่างกับนั่งทางใน มันก็เลยทำให้เรื่องราวของเธอกับคอนเสิร์ต Taylor Swift นั้นกลายเป็นหนึ่งสิ่งที่คนนั้นให้ความสนใจ และก็จดจ่อว่าเขาทั้งคู่นั้นจะมีโมเมนต์โมใจมีฮูบด้วยกันไหมนะเราจะเห็นโมเมนต์แบบระดับตำนานหรือเปล่า สื่อก็พากันคาดการณ์ต่างๆนานาแฟนคลับเองก็ด้วยเหมือนกัน จากหนึ่งคนสองคนพูดไปก็เลยเป็นที่คาดการณ์ที่คาดหวังอยู่ค่าย Universal Music ด้วยกัน น่าจะไปแหละ และถ้าไปจริงๆ และได้ถ่ายรูปคู่กันเนี่ย มันจะเป็นภาพหายากที่เจ้าแม่เพลงป๊อปยุคปัจจุบันกับเจ้าแม่เคป๊อปยุคปัจจุบันมาบรรจบเจอกัน ซึ่งภาพนั้นมันจะกลายเป็นภาพระดับตำนานก็ว่าได้ และสุดท้ายก็ได้รูปคู่กันจริงๆ ส่วนโมเมนต์ต่างๆ นานานะครับ ระหว่างลิซ่าแล้วก็คนทั่วไปในงาน อยู่ในคลิปที่แล้วค่อนข้างละเอียด แต่ว่ายอดวิวน้อยเหลือเกิน เนื่องจากว่าช่องนี้นะมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้ หากใครกลัวว่าเปิดมาแล้วอะไร channel หายไปปิวไปแล้ว ก็อยากจะขอความกรุณามุทิตาอุเบกขา คุณผู้ชมไปกดติดตาม Facebook เอาไว้ด้วยจักหน่อยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และคลิปนี้นะครับจะพาย้อนเรื่องราวคอนเสิร์ตของ Taylor Swift กับลิซ่ากัน พอดีว่ามีคนบอกว่าหิวแสงมากเลยเธอเนี่ย <laughs> แต่ก่อนจะไปประเด็นนั้นนะครับจะพามาตะลึงกับเรื่องราวเหล่านี้ก่อน เรื่องตะลึงเรื่องแรกเนี่ยนะครับเสื้อที่ลิซ่าใส่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าเสื้อแจ็คเก็ตที่ลิซ่าใส่ตอนไปชมคอนเสิร์ต Taylor Swift เนี่ยขายหมดภายในหนึ่งนาทีย้ำว่าหนึ่งนาทีเด้อเสื้อตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง ส่วนกระเป๋าหลุยที่เธอนั้นใส่ใบละแสนก็โซเอาในหลายประเทศอย่างรวดเร็วป๊อดขายเก่งคักกระเป๋าใบละแสนนะคุณผู้ชมว่าเป็นใบละสามสี่ร้อยเด้อ <laughs> ตะลึงต่อมาก็คือภาพคู่ระหว่างลิซ่าและก็ Taylor Swift นะครับกลายเป็นกระแสอันดับหนึ่งบนเวยปัวขึ้นรายการแนะนำให้กับคนจีน คนจีนเห็นแท็กนี้เข้าไปอ่านกันอย่างรวดเร็วเลย ชื่อแท็กว่าภาพหลังเวที Swiftie ลิซ่าโดยแท็กนี้นะครับมีคนอ่านถึง แปดสิบแปด ล้านครั้ง มีการพูดถึง สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โพสต์ และมีการสนทนาไปมากว่า หกหมื่นแปดพัน ข้อความเลยทีเดียว คือมันเลิศไม่ไหวเลยจ้ะแม่จ๋า นี่ไม่ได้มีแท็กเดียวนะฮะ มีหลายแท็กด้วย ไม่รวมแท็กของลิซ่าซื่อๆด้วยนะครับ มีอีกแท็กหนึ่งชื่อว่าลิซ่านั้นปรากฏตัวในคอนเสิร์ต Taylor Swift โอ้โห แท็กนี้คือเลิศไม่ไหวเลิศที่สุด มีการอ่านกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครั้ง ย้ำว่าอ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครั้ง และมีการโพสต์กว่า หกพันสี่ร้อย กว่าโพสต์ และมีการพูดคุยกันไปมากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น หนป๊อดแล้วเว็บไซต์ทางการของซินหลางเองครับที่มีคนต่ำกว่า สี่สิบสอง ล้านคนก็ทำข่าวเรื่องนี้ด้วย เขาบอกเลยว่าการปรากฏตัวของลิซ่าในคอนเสิร์ต Taylor เมื่อวันที่ สาม เธอนั้นสวมชุดสีดำที่ดูเท่และก็เรียบง่ายมากค่ะ แล้วเธอก็ร้องเพลงของ Taylor ตามอย่างม่วนกึบพร้อมกับผสมคนอื่นๆพ่นหนาเพิ่นยอง เหลืออะไรละทีนี้ คือสื่อทำข่าวเพียบเลยนะครับเกี่ยวกับภาพที่ลิซ่าและก็ Taylor ถ่ายรูปคู่กัน และก็ที่เธอนั้นไปชมคอนเสิร์ต มันไม่ได้มีแค่ข่าวในไทยเด้อแต่ว่าเป็นข่าวไปทั่วโลกเลย ด้วยความที่ลิซ่านั้นได้รับกระแสและก็ทำข่าวไปทั่วโลกเหล่าบิงบองบัดบองบัดแบงเนี่ยนะครับเป็น เอฟ ซี โนหนึ่งของลิซ่าเลยก็ว่าได้อะสถาปนาให้เลยว่าเป็น เอฟ ซี โนหนึ่งคือรู้ทุกอย่างเผือกทุกเรื่องรู้ทุกสิ่งก็เลยออกมาบอกว่าแม่ หิวแสงเลยสิอยากได้แสงเพิ่มเหรอ คนมีสมองเขาดูออกหรอกว่าใครมีแสงไม่มีแสงป๊าดโถลิซ่าหิวแสงวะสัน <laughs> อยากจะเอายอด follow ไอ จี ของลิซ่าดีดผู้ดังเธอเด้ <laughs> คนแรกที่ได้รางวัล Best K-pop สอง รางวัล แล้วก็มีคนตามบน ไอ จี ร้อยล้าน follower ได้ Spotify พันล้าน streaming เป็นเจ้าแม่เพลงเดี่ยวโซโล่ K-pop สถิตินี้ต้องบอกว่าคนที่จะทำลายในตอนนี้นะคือยากมากจะทำลายสถิติของลิซ่าตอนนี้คือยากมากทำเล่นหนัง The White Lotus ภาค สาม อีก โอ้เรื่องนี้ก็ได้ประโคมข่าวไปทั่วโลก พร้อมกับแรงภาวนาจากสื่อดังๆ ใหญ่ๆเลยบอกว่าอืมขอเธอ ขอลิซ่านั้นเดบิวต์แล้วก็ปังในซีรีส์เลย นี่ลิซ่าต้องการแสงอีกเหรอ นี่แค่เดินทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็ปกปิดแบบเสื้อชิดมิดซีรีปานนั้นแสงก็ยังออกจากปองทะลุจากเสื้อผ้าจนคนเห็นแล้วก็จำได้ ขนาดเดินเข้างานนะครับ เห็นแต่หลังไหวๆนี่โอ้คนเขาก็ยังจำได้ว่าโอ้สวิฟตี้จำลิซ่าได้ ยังรู้เลยว่าเป็นลิซ่าพากันกรี๊ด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 เซเลอร์ทวิปทีหนึ่งกรี๊ดลิซ่าทีหนึ่งป้าโถซัมบดำยังส่งของให้เต็มคอนี่ถ้าไม่มีการคอยห้ามว่าอืมพอแล้วครับพอแล้วครับไม่ต้องส่งเลยครับเออไม่ต้องส่งให้ลิซ่านะครับถ้าการ์ดนี่ไม่ห้ามนี่คงจะต้องเอาถุงมาใส่เลยกับสร้อยคอมิตรภาพใส่ถุงกลับบ้านเพราะสวิฟตี้เนี่ยนะฮะส่งให้เธอเยอะจนฉันงงว่าอืมนี่คอนเสิร์ต Taylor นะทำไมการพูดถึงกอริซ่าและก็ Taylor ถึงมากมายก่ายกองขนาดนี้ ขนาดแอนจีนที่กลด่าลิซ่าเช้ากับวันเย็นก่อนนอน แปด ครั้งหลังอาหารหมาก็ยังกดเธอลงไม่ได้เลย เห็นแท็กนี้ขึ้นมาดีดปุ้งดีดปุ้งเป็นแท็กแนะนำโอ้ยสลัลโตนสู จนแท็กลิซ่า Taylor Swift เนี่ยกลายเป็นแท็กแนะนำบนเว็บบอลไปแบบว่าจนงงเลยว่าเอ๋เยอะขนาดนี้อ่านกันไปได้ไงตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครั้งคือสนใจฮอตระดับไหนเนี้อันนี้พูดนะครับไม่ได้อวยนะฮะพูดให้ฟังเฉยๆปกติแล้วนะครับในเวยปอเนี่ยนะครับจะอ่านกันแค่หลักล้านหรือหลักสิบล้าน ถ้าขึ้นระดับร้อยล้านได้นี่เป็นระดับตัวมัมเลย ไม่ใช่ธรรมดาเด้อและลิซ่าเองก็ไม่ต้องหาแสงเด้อเธอไม่ใช่แผ่นโซลาร์เซลล์เด้อเพราะสิกินแสงเฮ้ยเธอมีแต่เปล่งแสงคือหิ่งห้อยนี่บ่แม่นกระสือเด้อหิ่งห้อยหิ่งห้อย <laughs> นี่ยังไม่รวมไปที่เธอนั้นโดนแซวว่าเปิดค่ายตามเพื่อนใช้แบรนด์เนมตามเพื่อนอีกต่างเธอ อันนั้นคือตลกค่ะ เอาจริงๆนะฮะถ้าลิซ่าทำอะไรตามใครแบบที่หลังเนี่ย เธอนั้นก็จะโดนแซะอยู่ตลอดแหละแหม งั้นเธอก็บอกให้มัมเธอผลิตเป็นรุ่น limited แล้วก็ส่งให้ซะสิได้จบเรื่องจบเล่าบ่มีผู้ใดเหมือนดี และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อยากให้เธอนั้นถ่ายรูปคู่กับคนดังลงโซเชียลบ่อยๆพอดีว่าอยากเห็นคนอกแตกตายคาจอ เดี๋ยวจะถอดสังขารไปทำข่าวให้ว่า วันนี้ลิซ่าถ่ายรูปคู่กับคนดัง แอนตี้โกรธจนหมอยสั่นพันคอตายพันนะ <laughs> และตอนนี้เองนะครับลิซ่าอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้ว ถ้าไปชมแบรนด์หรูแบรนด์หราแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง อย่างแบรนด์หลุยส์วิตตงนะครับที่มีงาน fashion week ในวันที่ ห้า นี้ นี่ถ้าเธอไปงานนั้นจริงๆเนี่ยโอ้โห เชื่อเลยว่าลิซ่านั้นโดนแซะกระจุย แต่ว่าใครจะสนละฮะ <laughs> อาจจะดีนะครับผมไม่ทราบว่าเธอนั้นไปเพราะอะไรที่ฝรั่งเศสอาจจะไปชมแฟชั่นแบบส่วนตัว หรืออาจจะไปทำงานที่เธอนั้นอยากทำในช่วงนั้นก็เป็นได้ แต่ด้วยตารางงานของแบรนด์หรูอย่างหลุยส์วิตตงมิวมิวถูกวาง fix เอาไว้ว่าจะมีแฟชั่นโชว์สองแบรนด์นี้ในวันที่ ห้า มีนาคม ในเวลาบ้านเราก็ประมาณตีหนึ่งในวันที่ หก โดย สอง แบรนด์นี้นะครับก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ลิซ่านั้นเคยใส่แล้วก็ พี อาร์ ให้อยู่บ่อยๆ พอหมดสัญญาจาก Celine ปุ๊บลิซ่าก็ใส่หลุยส์วิตตงบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้าแฟนๆก็เลยภาวนาให้หวยไปลงที่หลุยส์สักครั้งเถอะหรือมิวมิวก็ได้อยากเห็นคนดิ้นเฉยๆนี่แหละสะใจดี <laughs> และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าลิซ่านั้นหิวแสงหรือเปล่า เธอแสงไม่พอหรือเปล่าถึงจะต้องกินแสงหาแสงเพิ่ม พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ